จีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มค่ะ
โอเคครับเป็นไงบ้างกับการมาชก ONE ใหญ่ ONE Fight Night ครั้งแรกในชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็มาชกครั้งแรกใน ONE Fight Night ค่ะ ก็ตอนแรกรู้สึกดีใจมากค่ะ ที่หนูจะได้ขึ้นมาชกในเวทีระดับโลกค่ะ หนูก็เตรียมตัวแล้วก็ความพร้อมเตรียมตัวแล้วก็ฟิตมาชกในไฟต์นี้หนูก็เต็มที่มาค่ะ หนูก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่จะได้ขึ้นระดับโลกค่ะ หนูก็ดีใจมากเลยค่ะ
พอถึงตอนที่เปิดตัวเข้าเวทีแล้วเงี้ยเป็นไงบ้างตอนอยู่บนเวทีตอนนั้นแบบความรู้สึกเป็นยังไงอารมณ์ความรู้สึกตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นคืออารมณ์ความตอนเปิดตัวนะคะ หนูก็รู้สึก relax ตัวเองค่ะ เพราะว่าไม่อยากคิดแล้วก็ไม่อยากคิดมาก ไม่อยากกดดันค่ะ เพราะว่าเป็นรายการแรกระดับโลกที่หนูเข้ามาชกด้วยค่ะ หนูก็พยายาม relax ตัวเองให้แบบว่าจะได้ออกอาวุธออกมาดีค่ะ เพราะว่าถ้าคิดมากมันก็จะกังวลด้วยค่ะ ถ้าคิดมาก
โอเคแล้วสำหรับคู่ชกวันนี้ก็คือลาร่าซึ่งลาร่าเป็นอดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลกนะแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเขาเป็นแชมป์
ค่ะ ค่ะ
WBC แล้วก็เป็นมวยที่ชกยากด้วยไง
ค่ะ ค่ะ
ประเมินไว้ว่าเกมจะเป็นยังไงแล้วแบบเกมมันปิดเร็วกว่าที่คาดไปไหม
ค่ะ ก็คู่ชกลาล่านะคะ
ถ้า พูดถึงดีกรีของลาร่าที่แบบเรา
ค่ะ คือก็เจอลาล่าวันนี้นะคะ หนูตอนแรกประเมินเขาว่าเขามีอาวุธครบเครื่องค่ะ แล้วก็ออกอาวุธตลอด แล้วก็มีขาที่เร็วค่ะ คือตอนแรกหนูก็ไม่คิดว่าเกมจะจบเร็วขนาดนี้ เพราะว่าเขาก็บอกว่าจะเอาน็อกหนูให้ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาจะน็อกหนูยก3ค่ะเขาบอก แต่ว่าหนูก็เลยชิงน็อกก่อนเขาเลยค่ะ เพราะว่าถ้ามีจังหวะเราก็สามารถจังหวะตอนนั้นคือเขาเปิดแล้วก็สามารถใช้จังหวะนั้นเป็นโอกาสได้เลยค่ะ
แสดงว่าในใจก็เตรียมไว้เหมือนกันว่าก็ตั้งใจว่าจะไม่ให้เขาเกินยกสามเหมือนกันอะไรเงี้ยไหม
ค่ะ หนูก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะไปน็อกเขาค่ะ เพราะว่าเราต้องดูรูปเกมค่ะ รูปเกมในการชกอยู่ตอนนั้นค่ะ ว่าเขาเปิดตรงไหนจุดที่เขาจะโดนเรา ตรงไหนที่เขาโดนเราบ่อย หรือว่าเขาเปิดจังหวะไหนที่เราสามารถป้องเดียวได้อย่างเงี้ยค่ะ คือตอนแรกคิดแบบนั้น ไม่ได้คิดว่าจะไปเอาน็อกเขาเลยยังค่ะ เพราะว่าเราอาจจะพลาดได้ค่ะ
ได้
เพราะว่าเขาก็อาจจะวางแผนมาเหมือนกันค่ะ
โอเค
ใช่
แล้วทำไมถึงเปิดตัวแล้วแบบออกสตาร์ทแล้วแบบ ไม่ stop แล้วก็จบที่26วิเลยแบบคือแบบทุกอย่างมัน
ค่ะ
ดูมันต่อเนื่องมากๆเลยคือแบบมันเห็นมันได้จังหวะแล้วมันเห็นอะไรที่แบบทำให้เราแบบปิดเกมได้อย่างรวดเร็วขนาดนั้น
ค่ะ ก็จังหวะที่ปิดเกมเร็ว 26 วินะคะ คือจังหวะแรกที่ชกเลยนะคะ คือหนูมีจังหวะถอยแล้วก็เดินเข้าไป หนูเตะขาเขาค่ะ เตะขาแล้วก็ทางโค้ชบอกว่าไม่ต้องถอยค่ะ เพราะว่าเราจะเสียเปรียบ หนูก็เลยเดินไปปุ๊บ จังหวะหนูออกหมัดแรกค่ะ จังหวะหมัดแรกหนูต่อยเข้าไปตรงประมาณนี้ค่ะ ต่อยปุ๊บเหมือนเขามีอาการค่ะ อาการ
ในหมัดแรกเลย
หมัดแรกมีอาการค่ะ ปั้ง หนูก็สังเกตหน้าเขาค่ะ เขาเหมือนมีอาการหนูก็เลย เขาเปิดด้วยแล้วหนูก็ใส่ค่ะแต่ว่าจังหวะที่หนูจะเข้าไปใส่หนูดูจังหวะก่อนเผื่อเขาจะมีลูกกระโดดแทงเข่ามาหนูก็ กลัวเขาจะสวนมาหนูก็รอจังหวะค่ะสองจังหวะแล้วหนูก็ต่อยเข้าไปค่ะสองสามหมัดค่ะ
อืม
แล้วก็จะศอกแต่ว่าเขาก็เหมือนหันข้างออกไปแล้วค่ะ เหมือนเขาจะเหมือนไม่แบบว่าตรงเราเงี้ยเขาค่ะใช่ค่ะที่เขาก็เลยจับเลยค่ะ
ไม่สู้แล้ว โอเคก็พูดง่ายๆคือว่าเหมือนหมัดแรกมันทำให้เราเห็นช่องว่าเขามีอาการก็เลยทำให้แบบเราเดินต่อเนื่อง
เห็นช่องใช่ค่ะ ต่อยเลยค่ะมีโอกาสเราก็เปิดเขาเลยค่ะ
โอเคแล้วพอชนะเสร็จนี่ความรู้สึกเป็นไงเพราะเราชนะระดับอดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลกเลยนะ
ค่ะในความรู้สึกที่หนูชนะตอนนั้นหนูก็รู้สึกว่ามันเร็วมากมันเร็วไปแล้วเหมือนแบบว่ามันไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ค่ะเพราะว่าหนูก็เตรียมร่างกายเตรียมความพร้อมมาเยอะหนูก็อยากจะออกแรงให้เยอะกว่านี้อีกค่ะแต่ว่าก็ดีค่ะที่เราสามารถปิดเกมเขาได้เร็วค่ะ
โอเคแต่ว่าแน่นอนว่าด้วยฟอร์มที่มันแรงขนาดนี้แต่ว่ามันต้องมีเบื้องหลังการทำงานหนักของเราอยากให้พูดหน่อยว่าแบบสิ่งที่แบบมันโชว์ perform บนเวทีที่ผมนี้เนี่ยมันเกิดจากการทำงานหนักขนาดไหนในไฟต์นี้ที่มันแตกต่างจาก2ไฟต์ยังไง
ค่ะก็จากในไฟต์นี้เรื่องการฝึกซ้อมก็มันจะแตกต่างจาก2ไฟต์ค่ะเพราะว่าเป็นศึกใหญ่แล้วก็เป็นเวทีระดับโลกแล้วก็เผยแพร่ไปในทางยุโรปหลายหลายประเทศเลยค่ะหนูก็พยายามฝึกซ้อมแล้วก็ฝึกเวท ฝึกกล้ามแขนแล้วก็ ช่วงเช้าหนูก็จะฝึกหนักค่ะช่วงเช้าจะฝึกหนักเพราะว่าเราชกช่วงเช้าก็ต้องฝึกตัวเองให้ชินค่ะหนูก็ต้องตื่นมาซ้อมแบบตื่นไปวิ่งก่อนเขาเลยค่ะเพราะว่า ช่วงตี 5หนูก็ตื่นแล้วค่ะเพราะว่าซ้อมกว่าจะซ้อมเสร็จก็10 โมงมันใช้เวลานานค่ะแล้วก็ช่วงบ่ายแล้วก็เริ่มบ่าย 3หนูต้องมีเวลาพักแล้วก็มีแรงซ้อมต่อค่ะค่ะ
โอเคโอเคจากวันแรกที่แบบยากลำบากนะที่บอกว่าเคยแม้กระทั่งแบบคุณพ่อพาไปค่ายแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
โดนปฏิเสธอะไรเงี้ยจนมาถึงวันนี้ได้รับโบนัสสามเอ้ยโบนัส1.7
ค่ะ
ล้านแล้ว
ค่ะ
Phetjeeja รู้สึกไงบ้างอยากให้แบบพูดถึงเรื่องนี้หน่อยแบบว่าการแบบว่า
ค่ะ
จากวันแรกลำบากแล้วสู้มาจนวันนี้
ค่ะ
สำเร็จแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ย้อนไปในช่วงที่หนูเริ่มฝึกมวยค่ะแรกๆคุณพ่อก็เป็นคนฝึกสอนแต่ว่าพอคุณพ่อมาฝากอยู่ที่ค่ายมวยเขาก็เหมือนไม่ค่อยอยากจะรับเรามาซ้อมเพราะว่าเห็นเป็นผู้หญิงเขาบอกว่าให้ไปทำงานบ้านดีกว่าทำไมต้องเอามาซ้อมด้วยเขาก็ไม่ได้สนใจเราเลยค่ะ
เขาไม่ได้เชื่อว่าแบบว่าแบบ
ใช่ไม่ได้เชื่อว่าผู้หญิงอย่างเราก็สามารถที่จะ สู้ได้ขนาดนี้หรือว่าอดทนมาถึงได้ขนาดนี้ค่ะเพราะว่า ตอนนี้ผู้หญิงกับผู้ชายเราก็เท่าเทียมกันแล้วค่ะผู้หญิงก็สามารถที่จะ ชกได้แล้วก็สามารถมีใจที่สู้ได้แล้วก็สามารถไป ไปสู่เวทีระดับโลกได้ค่ะ ผู้หญิงก็ไม่แพ้ผู้ชายเหมือนกันค่ะ
โอเคสุดท้ายให้พูดถึงหน่อยว่าหนึ่งโบนัส1.7 ล้านนี่จะไปทำอะไรแล้วก็ไฟต์ต่อไปก็เอ้ยก็คงอย่างที่บอกบนเวทีอะ
ค่ะ
ฝากอะไรถึงอาเลเซียหน่อย1.7 ล้านเอาไปทำอะไรแล้วก็ฝากอะไรถึงอาเลเซียหน่อย
ค่ะ ก็เงินโบนัสที่ได้จากการชกในไฟต์นี้ค่ะ หนูก็จะนำไป หนูจะไปซื้อที่แล้วก็จะปลูกบ้านค่ะ คือก็ซื้อที่ก่อนค่ะ เก็บไว้แล้วก็ถ้าเรามีเงินเพิ่มขึ้นหรือว่าอะไรเราก็สามารถ ต่อเติมขึ้นไปอีกได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนทางที่จะชกในไฟต์ต่อไปที่หนูอยากจะมีโอกาสชิงแชมป์กับทางด้านอาเลเซียค่ะ ก็อยากจะฝากถึงอาเลเซียค่ะ You fight with me, come on, let's go, I want fight with you.
ตอนนั้นเอาเอง โอเค thank you
ขอบคุณค่ะ เนี่ยอาเลเซียต้องอยู่ตรงนี้แล้วมั้ง
ดีด้วย เรียบร้อย เรียบร้อย
ครับ